โอ้ย โอ้ย โอ้ยย่า โอ้ยตรงนี้เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆหน่อไม้ไผ่ทั้งนั้น อย่าหักอีกนะ อือ สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้นะผมผมได้เข้ามาในป่าไผ่นะครับวันนี้มาพักผ่อนสูดดมอากาศบริสุทธิ์นะครับผมมาอยู่ในป่าไผ่แห่งนี้ก็เพื่อนๆดูนะครับจะมีลำไผ่เต็มหมดเลย ตรงนี้นะครับเป็นป่าแบบไม่ใช่ป่าใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันมีต้นไม้ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วก็ผมสังเกตดูนะครับที่บริเวณที่ผมเดินมาไม่มีสัตว์ที่ว่าสัตว์ใหญ่นะครับรอยเท้าสัตว์ใหญ่ไม่มีน่าจะมีพวกจง นะครับลิ่นตะกรวดนะครับแล้วก็สัตว์มีพิษน่าจะเป็นงูพวกแมลงป่องพวกนี้นะครับตะขาบ ก็เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาของไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าฝนกำลังจะมานะครับวันนี้ผมก็ได้เตรียมนะครับเพื่อนๆนี่ มีปลานะครับปลาแข้งไก่แล้วก็แกงเครื่องแกงนะครับผม เครื่องแกง กะว่าจะมาแกง ที่ในป่านี้นะครับแล้วก็จะหาพวกผักในป่านะครับถ้ามีจะเอามาทำเมนูแปลกๆนะครับผมวันนี้ ก็โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเมียกับผมจะช่วยกางเต็นท์นะครับ สองคนจะเร็วกว่าครับผม คนนั้น ก็เดี๋ยวผมจะไปหาอาหารนะครับผมไม่รู้ว่าในป่านี้จะมีอะไรกินได้บ้างเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันก่อนนะครับผม ก็โอเคนะครับ น่าจะมีหน่อไม้นะครับเพื่อนๆนี่มีนะครับ อือหือ น่าจะกินได้อยู่ครับเพื่อนๆได้แล้วหนึ่งหน่อนะครับผมโอ้ย กินได้ครับ ไม่ไผ่เกียบนะครับผม อืม อืม นี่หลายหน่อนะครับเพื่อนๆโหผ่านเลยนะเพื่อนโอ้มีเยอะแยะเลยนะครับ อือหือ อย่าหักอีกนะ อือหือ อือหือ หน่อใหญ่มากนะครับเพื่อนๆโอ้โห ผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างแล้วก็ต้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะเดินดูผักบริเวณนี้นะครับว่ามีผักอะไรบ้างนะครับ นี่โอ้น่าจะใช่เห็ดไอ้นี้นะครับเป็นเห็ดหวักนะครับผม ภาษาใต้เขาเรียกว่าเห็ดหวักนะครับ เป็นภาษาของภาคใต้นะครับ เห็ดแบบนี้นะครับเขาเอาไปทำเป็นยานะครับผม เอาไว้ตักไอ้คนเป็นอะไรเขาเรียกรังไข่ไม่เท่ากันนะครับไข่อุ้งนะครับผมจะใช้คาถาตักนะครับคนสมัยก่อนที่ผมรู้มานะครับ เห็ดหวักนะครับที่ว่าเขาว่าตักอุ้งใหญ่มาใส่อุ้งน้อยตักค่อยๆอุ้งน้อยค่อยเม็ดอะไรนะค่อยหมดอะไรไม่รู้นั่นแหละแบบนั้นนะครับ เป็นเห็ดหวักนะครับผมสวยมาก ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม แต่ภาษาใต้เห็ดหวักแน่นอน โอ้ ย่า โหตรงนี้เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆหน่อไม้ไผ่ทั้งนั้น นี่ดู หนึ่งหนอสองหนอสามหนอสี่หนอนะครับห้าหนอหกหนอเจ็ดหนอแปดหนอ โห ผ่านเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ผ่านผ่านผ่าน มีเยอะแยะนะครับกอไผ่ผมว่าน่าจะงอก เยอะนะครับหลายกออยู่ แต่ผมไม่เอาแล้วพอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูผักฝ่ายนู้นนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมเห็นเป็นต้นละกำนะครับกอละกำมีสองสามกอนะครับ มีกลิ่นหอมด้วยครับตอนนี้น่าจะมีลูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอ้ย โอ้ย จ้า สุดยอดมากนะครับละกำป่านะผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมดูก่อน น่าจะหวานว่าเปรี้ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ชิมดูนะครับ อย่าลังกะ สุดยอดนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามีเมนูแล้วนะครับ ผมนึกออกแล้วนะครับปกติผมเข้าป่าผมจะพาเคยพาเกลือนะครับผม แล้วก็พวกผงชูรสนะครับ มีพริกสดด้วยนะพามา ผมคิดว่าน่าจะทำน้ำพริก ละกำกับหน่อไม้นะครับผมผมว่าน่าอร่อย น้ำลายไหลเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตบอกแป๊บเดียวนะครับชิมก่อน เดี๋ยวดูจากแบบนี้น่าจะเปรี้ยวเอาเรื่องอยู่นะครับ อืม ดูนะครับ นี่ละกำอุ้ยนะ ไอ้ยา อืมตาว่างเลย ตาแจ้งเลยนะครับ โห เดี๋ยวเราได้หนึ่งทลายแล้วนะครับ หนึ่งทลายมันมีอยู่ เขาเรียกจะเป็นหม้อนะครับหนึ่งหม้อสองหม้อสามหม้อสี่หม้อห้าหม้อ หนึ่งทลายมีห้าหม้อนะครับ มันมีอีกไหม โอ้ทุกหลัง ดูนะครับเพื่อนๆนี่อีกหนึ่งทลายนะครับผม โอ้ยนี่น่าจะหวานนะครับหัวเป็นทรายเลยนะผม ดูครับ หัวของละกำนะครับจะพองเป็นทรายนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ หวานมากๆครับผม หวาน อืม อืม อืมหวานจริงครับ ผมว่าแล้วหัวเป็นทรายนะผมมันต้องหวาน ชิมดู เดี๋ยวให้ตากล้องชิมดูนะครับ ใครรู้จักบ้างครับเพื่อนๆแต่คนใต้เราจะรู้จักนะครับเขาเรียกว่าต้นปุดนะครับผม โอ้ มาจิ้มน้ำพริกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาหนอมัน นี่จะเป็นต้นปุดนะครับเป็นหน่อปุดปกติหน่อมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นที่เหมือนกับคล้ายๆว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราได้ผัก ละกำผักแล้วก็หน่อไม้นะครับครบสูตรเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไป ทำเมนูอะไรไปดูกันเลยนะผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆฝนตกหนักนะครับผมเดี๋ยวผมจะก่อไฟนะครับทำกับข้าวหุงข้าวตรงนี้นะครับผมหน้าเต็นท์ ผมใส่ไข่ไปลูกหนึ่งนะครับผมในข้าว ต้มไปเลย อืม นี่เป็นไข่ปลานะครับผม คั่วเผ็ดไข่ปลานะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับข้าวสุกนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไข่หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ย่างปลา แกง คั่วไข่ปลานะครับคั่วเผ็ด น้ำพริก อ่าลูกละกำ แล้วก็ต้มจุ่มผักต้มจุ่มนะครับหรือว่าผักลวก อ่าหน่อไม้ไผ่ นะครับแล้วก็หน่อปุดนะครับผม ก็เดี๋ยวลงมือเลยนะครับ ผมได้ตักเข้าให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วนะผม ตั้งไว้ก่อนแล้ว นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน คืนนี้ฝนตกทั้งคืนแน่ๆนะครับเพื่อนๆ หืม นี่ อื้อหือ สุดยอดนะครับ อืม อืม ผ่านนะครับ ตอนแรกผมว่าจะกินข้างนอกครับกินไม่ได้มีแมลงเยอะแยะเลยแล้วก็ พื้นที่มันข้างนอก มันเปียกนะครับผม ก็เลยมาต้องกินข้างในครับ ก็เดี๋ยว มาดูแกงนี้กันนะครับ แกงไข่ปลานะผม นี่ ชิมดูเลย อื้อหือ สุดยอดนะครับ หน่อไม้ไผ่ ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นไม้ไผ่เกียบนะครับเนี่ย ไม้ไผ่โปะนะครับผม อืม อร่อยมาก สุดยอดนะครับผม ตอนนี้เวลาก็เดี๋ยวดูก่อน เวลาประมาณ นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผม ตีเจ็ดครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะครับผมแล้วก็ค่อยมานั่งคุยนั่งชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะผม ก็โอเคครับตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะนั่งฟังเสียงสัตว์เรื่อยๆนะครับนั่งกินลมชมวิวฟังบรรยากาศกลางคืนนะครับผม นั่งฟังเสียงสัตว์นะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแบบคล้ายๆว่ามีสัตว์เดินอยู่นะครับฝ่ายนู้นฝ่ายหลังนะครับ ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับ คืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีฝนตกหนักมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้ตอนที่ผมหาหน่อไม้เสร็จ เก็บละกำมานะครับ ก็มาทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับน่ากลัวมากวันนี้ เต็นท์ผมตอนแรกนะครับหลังคาเต็นท์ผมทำสูงไว้นะครับ ฝนตกหนักเกินผมก็เลยเอามาทำต่ำสักหน่อยนะครับเพราะว่าฝนสาดไม่อยู่นะครับเต็นท์แบบนี้นะครับถ้าถูกฝนเต็มๆจะรั่วนะครับไม่อยู่ เขาบอกว่ากันฝนได้ที่จริงไม่ได้นะครับผมถ้าถูกฝนเยอะๆไม่ได้ นะครับรั่วนอนไม่ได้เลย เดี๋ยวคืนนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอ่าการเดินป่านะครับผมการเดินป่ามีหลายรูปแบบนะครับบางคน เดินก็ทำเครื่องหมายไว้บางคนก็ไม่ทำนะครับลอดลอด อาศัยความชำนาญนะครับบางคน แต่ผมนี่เดินไปเรื่อย ผมชอบฟันนะครับทำเครื่องหมายเล็กๆน้อยๆ แต่ถึงจุดที่ว่าเราจะหลงมันก็หลงง่ายๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆส่วนมากคนเราที่หลงก็หลงกับคำว่ามั่นใจตัวเองนะครับว่าไม่หลง นั่นแหละจุดหลงของคนเรานะครับ เรามั่นใจตัวเองเราว่าตรงนี้เรามาประจำมาบ่อยไม่จำเป็นต้องไปฟันตามเครื่องหมายเดินเดินเรื่อยเรื่อยจนหลงนะครับผม ส่วนเถาวัลย์ที่ว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่ามันมีเถาวัลย์ที่เป็นรูป คล้ายๆว่าเป็นวงกลมนะครับถ้าเราลดเข้าไปในถือว่าเราลดเข้าไปเขาเรียกอะไรอะเถาวัลย์หลงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินนะครับ ใครมีความรู้ตรงนี้คอมเมนต์ได้นะครับผม ช่างบุสั่ง สำหรับคืนนี้เดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนนะครับง่วงแล้ว เดี๋ยวถ้าว่ามีเสียงสัตว์อะไรแปลกๆหรือมีเสียงอะไรที่ผิดสังเกตนะครับเดี๋ยวจะ อัปเดตให้เพื่อนๆดูหรือฟังนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับผมเจอกับผมพรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับเมื่อคืนผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับผม รอบเต็นท์นะครับแล้วก็ได้ยินเสียงกระโดดบนลงบนพุ่มไม้นะครับดังมากเลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมไม่ได้ยินเมียผมได้ยินนะครับเพราะผม เผลอหลับไปนิดนึงนะครับ เห็นว่าดังโห เหมือนเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นหมีขอนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนนะครับผม ไม่ได้ดูสำรวจด้วยรอบๆนี้นะครับ มีรอยนะครับผมนู่นนู่นล้มไปเลยเป็นทางนะครับโอ้สายจริงไง เนี่ยครับเพื่อนๆมีรอยนะครับมาเดินข้างเต็นท์ผมด้วย นะครับนู่นเต็นท์ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็อันนี้รอยรอยที่ว่าเหยียบชนแล้ว รอยที่เหยียบนะครับ เป็นทางเลยนะครับผมตรงนี้ผมไม่ได้เดินมามาทีนะครับเมื่อวานนะครับผมไม่ได้เดินมานะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เดินมาเมื่อวาน ว่าน่าจะเป็นหมีขอนะครับปกติหมีขอจะอยู่บนปลายไม้นะครับ มันจะกระโดดหากินอยู่ข้างบนแต่เมื่อคืนสงสัยมันลงมาแถบบริเวณเต็นท์ผมนะครับโอ้โหน่ากลัวนะครับ หมีขอไม่ทำร้ายคนนะครับไม่เหมือนหมีควายหมีคนนะครับแถบนี้ไม่มีนะครับหมีควายมีคนมีหมีขออย่างเดียวนะครับ มีกระจงมีพวก กระรอกมีกระแตนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ดุร้ายก็งูนะครับ หมูป่านะครับ และอื่นไม่มีแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเก็บสัมภาระตรงนี้นะครับเคลียร์ถุงพลาสติก ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้รู้ว่าผมจะไปทำอะไรคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ